เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากจะได้เงินแบบง่ายๆเลยนะ ง่ายที่สุดก็เห็นจะเป็นการยืมเงินจากโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าคุณจะมี เอ ไอ เอส TrueMove ดี แท็ก ยืมเงินมาแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเงินสดไง มันจะเป็นการยืมเพื่อการโทรค่าเน็ตอะไรแบบนั้น แต่ถ้าคุณอยากจะยืมเงินแบบว่าได้เงินมาจริงๆเนี่ย แล้วคุณเองก็อยากจะเอาไว้ใช้จ่ายในเรื่องของการดำเนินชีวิตอะไรแบบเนี้ย มันยังพอมีทางที่จะได้เงินที่มันอนุมัติเงินได้ด่วนๆ ถ้าคุณยืมตอนนี้ แล้วก็อยากได้เงินเข้าบัญชีตอนนี้เลยเนี่ย มันก็ยังมีนะ แต่ว่าคุณต้องดูตัวเองก่อนนะ คุณควรจะมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปมีสัญชาติไทย แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้วงเงินที่มันด่วนๆจริงๆเนี่ย เอกสารของคุณก็สำคัญนะ เอกสารรายได้แล้วก็อื่นๆเนี่ย ที่สำคัญถ้าคุณอยากจะได้เงินที่มันเร็วขึ้นง่ายขึ้นจริงๆนะ เอกสารคุณก็ต้องแน่นด้วย แล้วก็เอกสารเนี่ยไม่ต้องบอกหรอกนะว่ามันมีอะไรบ้าง เขาก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าคุณมีเครดิตที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ยังไงก็ผ่านได้ง่ายๆ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีหนี้ มีการค้างชำระหนี้หรือว่าติดบูโรเนี่ย ตรงนี้อาจจะยากขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะกู้ไม่ได้นะ เพียงแต่ว่าคุณจะได้วงเงินที่มันน้อยกว่าเขาซะเอง จริงๆเงินด่วนทุกวันนี้เนี่ยมีเงินด่วนมากมายหลายอย่างเลยนะ ที่คุณยืมเงินแล้วเขาสามารถจะโอนเงินเข้าบัญชีของคุณได้จริงๆ แล้วก็โอนได้แบบทันทีทันใดเนี่ยมันมีมากมาย แต่ถ้าคุณอยากจะยืมเงินแบบว่าออนไลน์อ่ะไม่อยากไปสาขา คือแล้วก็อยากยืมตอนนี้แล้วมันก็ได้เงินเลยเนี่ย บางทีก็อยากให้คุณได้ลองดู แล้วในส่วนลึกๆเนี่ย สิ่งที่จะพูดไปต่อไปนี้จะไม่ลงรายละเอียดให้มันชัดเจนมากนะ ก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่แล้ว แล้วก็ทำความเข้าใจเพิ่มเติมกันด้วย อย่างดีเนี่ยนะ ก่อนจะไปกู้ก็ควรจะคุยกับสถาบันการเงินนั้นเนี่ยให้เข้าใจนะ อย่างน้อยเขาก็ช่วยคุณได้ เริ่มกันที่ตัวนี้ดีกว่า กรุงศรีไอฟิน เชื่อไหมว่าคุณสามารถจะยืมเงินได้เนี่ยตั้งแต่ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน คือคุณยืมได้เลย แต่ว่าคุณจะต้องทำรายการกู้ยืมเนี่ยผ่านแอป เค เอ็ม เอ เป็นแอปธนาคารของเขา ทำได้เลยนะ แค่คุณเป็นลูกค้าของเขาเอง หรือนะจะเป็น เอส ซี บี Speedy Cash เชื่อไหมว่าคุณก็ต้องเป็นลูกค้าของ เอส ซี บี เขาก่อน แล้วคุณก็ต้องมีแอป เอส ซี บี Easy คุณยืมเงินจากเขาเนี่ยได้ตลอดเวลา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เงินเนี่ยก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของคุณทันทีนะ ทำง่ายมากเพียงคุณไปที่เมนู ซึ่งเป็นเมนูของสินเชื่อนะ อัปโหลดเอกสารต่างๆ เลือกวงเงินที่คุณต้องการเนี่ย ทำแบบระบบออนไลน์เลยนะ พอเขาอนุมัติเนี่ย อนุมัติได้ไว แล้วเขาจะโอนเงินเนี่ยเข้าบัญชีของคุณทันที และสุดท้ายเนี่ยก็เป็นการยืมเงินผ่านบัตรกดเงินสดบัตรเครดิตอะไรต่างๆเนี่ยนะ แค่คุณมีแอปของเจ้าของบัตรนะ คุณสามารถจะยืมเงินได้อย่างสบายนะ ห้าพัน หนึ่งหมื่น ห้าหมื่น กดเงินได้แบบว่าห้ามกดเกินวงเงินที่มีด้วยนะ ดอกเบี้ยก็อาจจะแพงทั้งหน่อย แต่ว่าคุณก็ไม่ต้องสะสมให้มันนานนัก ไม่งั้นดอกเบี้ยมันก็จะบานด้วย ถ้าคุณอยากจะได้ดอกเบี้ยแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีช่วงที่มันปลอดดอกเบี้ย อันนี้คุณต้องไปศึกษาอีกทีว่า เขาจะอยู่ในช่วงการปลอดดอกเบี้ยเนี่ยระยะเวลาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่นะ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันประมาณนี้ ถ้าคุณไม่ชอบสินเชื่อที่พูดมาทั้งหมดนี้ ไม่เป็นไรนะ มันจะมีอีกที่หนึ่งถ้าคุณอยากจะได้เงินจริงๆ คุณเนี่ย ก็ ไปใช้บริการกับแอปธนาคารที่คุณรับเงินเดือนอยู่นั่นเลย หรือถ้าคุณมีบัญชีเงินฝากกับธนาคารไหนอยู่เนี่ย คุณนะไปปรึกษาเขาได้เลยรับรองว่าโอกาสในการอนุมัติเนี่ยสูงกว่าแล้วก็ง่ายกว่าที่เคยด้วย